ทาสรักทาสสวาทตอนที่สิบ ตอนที่จี้อินเหอไปถึงหอควบคุมกฎห้องโถงใหญ่ที่เคยน่าเกรงขามพังพินาศไปแล้วกว่าครึ่ง มือทั้งสองของเซียซานเย่ถูกใส่กุญแจมือเอาไว้แต่โซ่เหล็กกลับถูกนางกระชากขาดไปแล้ว นางถูกหลีซูกอดเอาไว้แนบอกดูเหมือนว่าบ่าของนางจะได้รับบาดเจ็บสีหน้าจึงค่อนข้างเจ็บปวดตรงหน้าพวกเขาคือศพผู้บัญชาการปีศาจคนหนึ่ง จี้อินเหอร้องแย่แล้วอยู่ในใจเซียซานเย่หลินเฮาชิงยืนอยู่ตรงข้ามเซียซานเย่กับหลีซูเอ่ยขึ้น ปีศาจแมวของเจ้าสังหารผู้บัญชาการปีศาจของเราหากเจ้ายังปกป้องมันอีก เจ้าก็จะกลายเป็นคนทรยศของหุบเขาบัญชาปีศาจข้าสามารถปลดตำแหน่งผู้บัญชาการปีศาจของเจ้าวันนี้เจ้ากับเจ้าปีศาจแมวนี้อย่าหวังจะมีชีวิตรอดไปได้เลยนี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ข้าจะมอบให้เจ้า เสียสันเย่เค้นหัวเราะเสียงเย็นโอกาสนี้ข้าไม่ต้องการแม้เสียสารเย่จะอ่อนแรงแต่คำพูดของนางกลับชัดเจนมากดวงตาของนางฉายแววเยียบเย็นไม่มีวี่แววจะยอมอ่อนข้อสักนิดหลีซูมองเสียซานเย่พลางโอบบ่าของนางให้แน่นขึ้นหลินเฮาชิงได้ยินเช่นนี้ก็ยิ้มน้อยๆตรงมุมปากเขาย่อมดีใจมากเพราะคำพูดของเสียซานเย่ทำให้เขาสามารถกำจัดแขนซ้ายของจี้อินเหอได้อย่างเปิดเผยดีถ้าอย่างนั้นอย่าโทษว่าข้าไม่เห็นแก่มิตรภาพในอดีตก็แล้วกันเจ้าหุบเขาน้อยจี้อินเหอเห็นหลินเฮาชิงตั้งท่าจะลงมือก็รีบร้องตะโกนห้าม แววตาหลินเฮาชิงขรึมลงผู้พิทักษ์กฎคิดจะปกป้องคนทรยศกับปีศาจอย่างนั้นหรือผู้บัญชาการปีศาจคนอื่นๆซึ่งอยู่ด้านหลังหลินเฮาชิงพากันหันมามองจี้อินเหอทุกคนต่างก็รู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างจี้อินเหอกับเซียซานเย่ดีคนของหลินเฮาชิงจึงพากันเบิกตากว้างเตรียมจับผิดเต็มที่ จี้อินเหอเหลือบมองเสียสันเย่ทั้งสองสบตากันแวบหนึ่งจากนั้นจี้อินเหอก็หันกลับไปมองหลินเฮาชิงแล้วกระซิบเบาๆตรงข้างหูของเขาว่าเจ้าหุบเขาน้อยท่านกับข้าต่างก็รู้ดีว่าเสียสันเย่กับปีศาจแมวตนนี้มีวิทยายุทธสูงส่งศักดิ์เพียงใดหากต่อสู้กับนางก็มีแต่จะรับบาดเจ็บสาหัสยามนี้หุบเขาบัญชาปีศาจกำลังต้องการใช้คนไม่สู้เออมุมปากหลินเฮาชิงยกขึ้นเล็กน้อยเขาเบือนหน้ามากระซิบตรงข้างหูนางด้วยเสียงที่เบาไม่ต่างกันว่าไม่สู้อย่าเสแสร้งต่อไปเลย จี้อินเหอชะงักพอเงยหน้าขึ้นพบเขากำลังพูดกับนางโดยไร้เสียงวันนี้นางต้องตาย จี้อินเหอเบิกตากว้างเสียสันเย่อยู่อีกฟากหนึ่งอ่านริมฝีปากหลินเฮาชิงออกเช่นกันนางเค้นหัวเราะเสียงเย็นคำหนึ่งเจ้าหุบเขาน้อยท่านรอมากี่ปีแล้วล่ะเสียสันเย่กุมด้ามกระบี่แน่นพรางพยายามทรงตัวให้มั่นคงโดยมีลิซูคอยช่วยเหลือจากนั้นนางก็ยกกระบี่ขึ้นชี้หลินเฮาชิงถ้าอย่างนั้นก็อย่าโมพูดไร้สาระอยู่เลยจี้อินเหอถ้าวันนี้กล้าห้ามข้าข้าก็จะฆ่าเจ้าด้วยจี้อินเหอมองเสียซานเย่นางจะไม่เข้าใจความคิดเสียสันเย่ได้อย่างไรเสียสันเย่รู้ว่าวันนี้ตัวเองคงไม่มีโอกาสไปจากหุบเขาบัญชาปีศาจดังนั้นจึงจงใจกล่าวเช่นนี้ให้ทุกคนฟังนางกำลังตัดความสัมพันธ์กับจี้อินเหอเช่นนี้หลังจากนางเสียชีวิตหุบเขาบัญชาปีศาจก็จะกล่าวโทษจี้อินเหอไม่ได้ จี้อินเหอกำหมัดแน่นนางกัดฟันพลางพยายามคิดหาวิธีช่วยต้องมีวิธีช่วยแน่เสียสันเย่จะตายอยู่ที่นี่ไม่ได้ในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายนั่นเองจู่ๆปีศาจแมวที่เงียบครึ้มมาตลอดก็เงยหน้าขึ้นดวงตาต่างสีทั้งคู่เปล่งประกายวูบไอปีศาจรอบกายแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆทำให้อุณหภูมิในหอควบคุมกดลดลงถึงสามส่วน สายลมอันอบอุ่นของฤดูใบไม้ผลิพัดผ่านข้างกายหลีซูไปได้กลับไปความรู้สึกหนาวเยือกไม่ต่างจากสายลมในเดือนสิบสอง จี้อินเหอตะลึงมองหลีซูนางรู้มาตลอดว่าปีศาจแมวหลีซูไม่ได้มีฝีมืออ่อนด้อยแต่วันนี้ไอปีศาจแผ่ออกจากร่างของมันกลับแรงยิ่งกว่าที่จี้อินเหอคาดเดาไว้เสียอีกผู้บัญชาการปีศาจทุกคนเริ่มกระสับกระส่ายแม้กระทั่งหลินเฮาชิงก็ตื่นตะลึงเป็นอันมากตอนที่ปีศาจทำพันธสัญญานายบ่าวกับผู้บัญชาการปีศาจปีศาจต้องมอบพลังส่วนหนึ่งของตัวเองให้ผู้บัญชาการปีศาจเพื่อเป็นของขวัญแด่เจ้านายและเป็นสัญลักษณ์ของการยอมสิโรราบจี้เอ็นเหอไม่เคยเห็นปีศาจตนไหนยังมีไอปีศาจอ่อนแรงเช่นนี้ทั้งที่ได้มอบพลังส่วนหนึ่งให้ผู้เป็นนายไปแล้วมาก่อนเลยลิซูไม่ค่อยพูดจี้เอ็นเหอแทบไม่เคยเห็นเขาพูดกับใครอื่นนอกจากเซียสันเย่รวมถึงตัวจี้หินเหอเองด้วยแต่ตอนนี้หลีซูกลับเอ่ยขึ้นว่าซานเย่เจ้าอยากไปจากหุบเขาบัญชาปีศาจมาตลอดวันนี้เจ้าไปเถิดเซียซานเย่หันมองหลีซูเหมือนยังตั้งตัวไม่ติดหลีซูมองเซียซานเย่นิ่งแววตาเด็ดเดี่ยวเหมือนคิดอยู่แล้วว่าสักวันคงต้องเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เขาพูดว่าข้าช่วยเจ้าทำลายหุบเขาบัญชาปีศาจเองหลินเฮาชิงเค้นเสียงเย็นหุบเขาบัญชาปีศาจมีรากฐานยาวนานนับร้อยปีปีศาจอย่างเจ้าพูดว่าทำลายก็ทำได้ได้อย่างนั้นหรือถึงตอนนี้ผู้บัญชาการปีศาจจะถูกราชสำนักควบคุมให้อยู่แต่ในดินแดนทั้งสี่แต่หุบเขาบัญชาปีศาจไม่เหมือนกับอีกสามแห่งที่เหลือเพราะหุบเขาบัญชาปีศาจไม่ได้ก่อตั้งขึ้นตามความประสงค์ของราชสำนัก เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนมีปีศาจพญาวิหกปรากฏกายขึ้นบนโลกมนุษย์พญาวิหกมีพลังปีศาจแข็งแกร่งก่อกวนจนแผ่นดินเต็มไปด้วยความวุ่นวายผู้บัญชาการปีศาจระดับสูงคนหนึ่งจึงร่วมมือกับผู้บัญชาการปีศาจซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลืออีกเก้าคนหลอกล่อพญาวิหกมายังหุบเขาแห่งนี้และต่อสู้กับมันถึงสิบวันเต็มๆสุดท้ายสงครามก็จบลงด้วยการที่ทั้งสิบยอมพลีชีพใช้เลือดตัวเองสร้างค่ายกลสิบทิศขึ้นกักขังพญาวิหกเอาไว้ ผู้คนต่างเรียกขานเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าวิกฤตการณ์ขนเขียวหลังจากวิกฤตการณ์ขนเขียวสิ้นสุดลงก็ไม่มีปีศาจตนไหนออกมาอาละวาดอีก เหล่าผู้บัญชาการปีศาจจึงก่อตั้งหุบเขาบัญชาปีศาจขึ้นเพื่อเป็นการสักการะผู้บัญชาการปีศาจทั้งสิบและเพื่อเฝ้ารักษาค่ายกลสิบทิศเอาไว้ป้องกันให้พญาวิหกนี้ออกมาได้อีกต่อมาราชครูปรุงยาพิษน้ำค้างเหมันขึ้นควบคุมผู้บัญชาการปีศาจทำให้หุบเขาบัญชาปีศาจกลายเป็นเครื่องมือที่ราชสำนักใช้ควบคุมผู้บัญชาการปีศาจหลังจากนั้นราชสำนักยังสร้างหอบัญชาปีศาจทางเหนือและเกาะบัญชาปีศาจทางตะวันออกและเขาบัญชาปีศาจทางตะวันตกขึ้นเรียนแบบหุบเขาบัญชาปีศาจนับตั้งแต่นั้นมาเด็กทุกคนที่เกิดมามีพลังบัญชาปีศาจก็จะถูกพรากจากบิดามารดาและส่งตัวไปยังดินแดนทั้งสี่เพื่อให้ราชสำนักควบคุมได้สะดวกโยธินถึงตอนนี้ก็แทบจะไม่มีใครจำได้แล้วว่าหุบเขาบัญชาปีศาจมีที่มาอย่างไรทุกคนรู้เพียงแค่ว่าดินแดนทั้งสี่นี้เป็นสถานที่กักขังผู้บัญชาการปีศาจเท่านั้น คำว่ารากฐานยาวนานนับร้อยปีที่หลินเฮาชิงพูดก็คือค่ายกลสิบทิศในตำนานนั่นเองค่ายกลนี้สามารถสะกดไอปีศาจของเหล่าปีศาจที่เข้ามาในหุบเขาทำให้หุบเขาบัญชาปีศาจมีสภาพไม่ต่างจากกรงเหล็กและติดยันของราชครูเอาไว้โดยรอบปีศาจเข้ามาจึงล้วนแต่ตกอยู่ในพันธนาการทั้งสิ้นด้วยเหตุนี้พอได้เห็นไอปีศาจหลีซูในวันนี้ทุกคนจึงตื่นตะลึงเป็นอันมากการโจมตีไม่คิดชีวิตของปีศาจเงือกในคุกใต้ดินวันนั้นทำให้จี้อินเหอทอดถอนใจไปแล้วครั้งหนึ่งว่าเขาสมเป็นจิตวิญญาณของท้องทะเลส่วนแมวปีศาจหลีซูในวันนี้จี้อินเหอไม่มีเวลาคิดต่ออีกเพราะไอปีศาจรอบกายหลีซูเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆลมหนาวพัดผ่านข้างหูของเหล่าผู้บัญชาการปีศาจไปไม่ต่างจากไม้มีดอันคมกริบผู้บัญชาการปีศาจที่มีพลังอ่อนด้อยบางคนถูกคมมีดวายุกรีดผ่านผิวเนื้อจนเลือดไหลนองเสียงกรีดร้องของเหล่าผู้บัญชาการปีศาจดังขึ้นที่ด้านหลังของจีอินเหอดวงตาหลินห้าวชิงเปล่งประกายเยียบเย็นเขาก็เริ่มรวบรวมพลังถ่ายทอดไปยังกระบี่และตวัดเข้าใส่หลีซูสุดกำลังโดยไม่ลังเลอีก เสียสันเย่ตกใจมากนางตั้งท่าจะยกกระบี่ขึ้นต้านแต่กลับถูกลิซูห้ามเอาไว้ลิซูยังคงยืนปักหลักอยู่ตรงตำแหน่งเดิมราวกับขุนเขาตั้งตระหง่านทันใดนั้นไอกระบี่ก็กระแทกเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็นตรงหน้าเขาดังตุ้ม ชั่วขณะต่อมาไอกระบี่ก็แตกสลายพลังมหาศาลแผ่กระจายไปทั่วหุบเขาบัญชาปีศาจทั่วทุกหนแห่งที่พลังนั้นกวาดผ่านต้นไม้ใบหญ้าล้วนถูกทำลายจนหมดสิ้นจีอินเหอตกใจมากเพราะคราวนี้ไม่ใช่เพราะหลีซูแต่เป็นเพราะหลินห้าวชิงเจ้าหุบเขาน้อยมีพลังสูงส่งในขั้นนี้ตั้งแต่เมื่อไรกันหลีซูเจ้าทำอะไรฮะเซียนเย่เงยหน้าขึ้นถามหลีซูเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบสั้นๆว่าขอโทษด้วยเซียซันเย่ตะลึงงันทันใดนั้นหลีซูก็แผ่พลังเป็นคมมีดและแทงเข้าใส่ทรวงอกของตัวเองฟับเข้าให้ระหว่างทุกคนกำลังตกตะลึงพรึงเพริดหลีซูก็กระชากมือออกทันใดนั้นเลือดพุ่งออกจากทรวงอกของเขาหลีซูผลักเซียซันเย่ให้ถอยห่างออกไปนั้นใช้เลือดแทนหมึกใช้นิ้วแทนพู่กันขีดค่ายเขียนค่ายกลเลือดลงบนพื้นไอปีศาจรอบกายเขาพุ่งพล่านซ้ำยังเปลี่ยนจากไร้สีไปเป็นสีแดงราวโลหิตชายเสื้อของเขาพริ้วไหวเส้นผมยาวปลิวสยายไปตามกระแสไอปีศาจอันบ้าคลั่งเขาดูราวกับมัจจุราชจากนรกโลกันพญาวิหคขนเขียวข้าขอใช้ร่างของข้าเป็นเครื่องพลีสังเวยช่วยข้านทำลายค่ายกลคำพูดนี้ทำให้สีหน้าทุกคนเปลี่ยนไปทันทีปีศาจแมวตนนี้คิดใช้ชีวิตตนเองสังเวยค่ายกลเขาคิดจะปลุกพญาวิหคให้ตื่นจากการหลับไหลลีซู แต่ยามนี้เสียงของเสียสารเย่เหมือนไม่อาจดังมาถึงหูของหลีซูได้เลย เลือดจากหัวใจหลีซูถูกสายลมอันบ้าคลั่งในค่ายกลฉีกถึงจนแตกสลายไปกลางอากาศทันใดนั้นแผ่นดินก็เริ่มสั่นสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหว พื้นดินตรงหน้าค่ายกลของหลีซูเริ่มแยกออกจากการเสียงลมดังออกมาจากรอยแยกนั้นฟังราวกับเสียงภูตผีที่กำลังร่ำไห้เหมือนเสียงร้องคำรามด้วยความโกรธแค้นของปีศาจที่ถูกกักขังมานับร้อยปีทำผู้คนอกอดอกสั่นขวัญแขวนไม่ได้ทุกคนฟังคำสั่งตั้งค่ายกลหลินห้าวชิงร้องตะโกนแข่งกับเสียงลมวันนี้ต่อยต้องแลกด้วยชีวิตเราก็ปล่อยให้พญาวิหคหนีไปจากหุบเขาบัญชาปีศาจไม่ได้ เหตุการณ์ดำเนินมาถึงขั้นนี้เรื่องที่เสียซานเย่ทรยศรวมไปถึงการแย่งชิงตำแหน่งเจ้าหุบเขาระหว่างจี้อินเหอกับหลินห้าวชิงล้วนไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไปแม้จะไม่มีใครเคยเห็นการต่อสู้ดุเดือดระหว่างผู้บัญชาการปีศาจทั้งสิบกับพญาวิหคเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนแต่คนต่างได้ยินเรื่องราวของภัยพิบัติและความทุกข์ยากเกิดจากมือของพญาวิหคด้วยกันทั้งนั้นศิษย์ทั้งหมดของเขาบัญชาปีศาจพากันหยิบเวสาตราออกมาถือเอาไว้พลางตั้งค่ายกลเตรียมรับมือแต่ทุกคนต่างคิดไม่ถึงเลยว่าจู่ๆรอยแยกตรงหน้าค่ายกลหลีซูแยกกว้างขึ้นอย่างรวดเร็วจนทุกคนตั้งตัวไม่ทัน แผ่นดินสั่นสะเทือนรุนแรงทำให้จี้อินเหอแทบจะทรงตัวไม่อยู่รอยแยกยาวขึ้นเรื่อยๆราวถูกฟันด้วยขวานของผ่านกู ผ่านกู ทำให้หุบเขาบัญชาปีศาจถูกแยกออกเป็นสองส่วนแม้กระทั่งค่ายกลโปร่งใสบนท้องฟ้าก็ยังแตกสลายไปในชั่วพริบตาบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยเกล็ดสีขาวราวกับหิมะโปรยปลายไปทั่วหุบเขาบัญชาปีศาจ ผู้บัญชาการปีศาจหลายคนพลัดตกลงไปในรอยแยกบางคนคิดจะใช้วิชากระบี่บินหนีออกมาสุดท้ายถูกพายุโหมกระหน่ำในหุบเหวลึกพัดร่างหายไป จี้อินเหอใช้วิชากระบี่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าพลางมองตามไปยังทิศทางรอยแยกพุ่งตรงไปถ้านางคาดไม่ผิดมันน่าจะไปถึงตำแหน่งคุมขังปีศาจเงือกเอาไว้แผ่นดินไหวรุนแรงขนาดนี้คุกใต้ดินต้องพังแน่ปีศาจเงือกตนนั้นคงจะหนีไม่พ้นสินะเพราะตอนนี้เขาไม่มีเรี่ยวแรงหลงเหลืออยู่เลยจี้อินเหอยังไม่ทันได้คิดต่อใครบางคนก็ใช้วิชากระบี่บินบินโซเซมาจากทางด้านคุกที่ค้างปีศาจเงือกเอาไว้เป็นชวีเสี่ยวชิงเขาร้องตะโกนแต่ไกลท่านผู้พิทักษ์ท่านผู้พิทักษ์ พอเข้ามามาใกล้จี้เหอผลักเขาให้ถอยห่างออกไปเจ้าทำอะไรอ่ะข้าแค่มาดูนี่ยังพูดไม่ทันจบเสียงร้องดังกระวันดังนึกมาจากหุบเหวลึกพญาวิหคขนเขียวถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแล้ว จบตอนที่สิบครับ